คืออย่างนี้ครับ ตลาดโดยทั่วไปเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นตลาด mass market นั่นคือตลาดที่ขายใครก็ได้ เป็นกลุ่มตลาดกว้างๆเลย กับอีกกลุ่มหนึ่งคือตลาด niche market แต่ก่อนที่ตัวคุณจะเข้าไปใน niche market หรือว่า niche product เนี่ยที่คุณอยากจะขายซึ่งมันเรียกว่าเฉพาะกลุ่ม ตัวเองอ่ะตัวคุณเองอ่ะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการขายสินค้าตลาดเฉพาะกลุ่มก่อน คุณจะต้องรู้ว่าสินค้าเฉพาะกลุ่มตัวเนี้ยลูกค้าที่แท้จริงอ่ะคือใคร เพราะคนที่ขายตลาดเฉพาะกลุ่มเนี่ยมักจะรู้จัก product หรือตัวเองหรือสินค้าตัวเองมาดีอยู่แล้ว เขาก็เลยรู้ไงฮะว่าจะตามหาใคร ทีนี้พอตลาดเฉพาะกลุ่มเนี่ยทำไมมันถึงขายง่ายกว่า กลุ่มลูกค้ามันน้อยกว่า คู่แข่งมันก็จะน้อยกว่าด้วยตาม ฉะนั้นอะไรที่มันน้อยลงมากคู่แข่งก็น้อยลูกค้าก็น้อยลง มันเลยมีโอกาสแจ้งเกิดบน Amazon ได้ง่ายกว่าสินค้าที่เป็นตลาด Mass Product ไงฮะ อธิบายง่ายๆ ถ้าอยากให้ผมเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวในการขายสินค้าบน Amazon ให้คลิกลิงก์ที่ไบโอด้านบนได้เลย